สาม วิธีป้องกันไม่ให้โดนแฮกข้อมูลจากสายชาร์จมือถือ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฟ้าเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ฟ้ามี สาม วิธีป้องกันไม่ให้โดนแฮกข้อมูลจากสายชาร์จมือถือมาฝากกันค่ะ สาม วิธีป้องกันไม่ให้โดนแฮกข้อมูลจากสายชาร์จมือถือ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายๆคนค่ะ คงจะได้เห็นข่าวแล้วใช่ไหมคะว่าทางตำรวจสอบสวนกลางค่ะ ได้ออกมาแจ้งเตือนภัยนะคะ ว่าให้ระวังมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบการเสียบสายชาร์จนั่นเองค่ะ หากผู้ที่ใช้งานสมาร์ทโฟนนะคะ ใช้งานอย่างไม่ระมัดระวังเนี่ยก็อาจเสี่ยงถูกแฮกข้อมูลต่างๆนะคะ จากการเสียบสายชาร์จได้นั่นเองค่ะ เพราะเนื่องจากตอนนี้ค่ะทางตำรวจสอบสวนกลางนะคะ ได้แจ้งว่าปัจจุบันค่ะพบว่ามีสายชาร์จนะคะ ที่ฝังตัวส่งสัญญาณไร้สาย Access Point เนี่ยเมื่อเราทำการเสียบสายชาร์จนะคะ เข้ากับโทรศัพท์มือถือของเราค่ะแฮกเกอร์นะคะก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆ บนอุปกรณ์ของเราจากระยะไกลได้นั่นเองค่ะ โดยแฮกเกอร์นะคะก็จะแฮกข้อมูลต่างๆค่ะ เช่น เลขบัญชีธนาคารนะคะ หรือว่ารหัสผ่านธนาคารเป็นต้นค่ะ โดยลักษณะของสายชาร์จที่ว่านี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าหน้าตาเนี่ยก็คล้ายๆกับสายชาร์จทั่วไปที่ผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนได้ใช้งานกันอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จแบบ ยู เอส บี นะคะ หรือว่าเป็น ยู เอส บี Type C เป็นต้นค่ะ ดังนั้นในวันนี้ค่ะ How to Trick นะคะ จึงมี สาม วิธีป้องกันค่ะ ไม่ให้โดนแฮ็กข้อมูลนะคะ จากสายชาร์จมือถือมาฝากกันค่ะ วิธีที่หนึ่งค่ะ ไม่ควรเซฟรหัสผ่านของแอป Mobile Banking นะคะ ไว้บนโทรศัพท์มือถือค่ะ เพราะหากเรานะคะถูกแฮ็กข้อมูลค่ะ เหล่าบรรดาแฮกเกอร์เนี่ยก็จะเข้าไปดูรหัสผ่านของแอป Mobile Banking ของเราได้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะแฮกเกอร์นะคะก็จะทำการควบคุมจากระยะไกลค่ะ แล้วนำรหัสผ่านของเรานะคะ ไปล็อกอินบนแอป Mobile Banking ของเราได้เลยนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็อาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุค่ะ ที่เงินในบัญชีของผู้เสียหายนะคะ โดนดูดเงินจากบัญชีนะคะ จนหมดเกลี้ยงนั่นเองค่ะ วิธีที่สองค่ะ ใช้สายชาร์จแท้เท่านั้นค่ะ หรือเรานะคะทำการซื้อสายชาร์จจากแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ ไม่แนะนำนะคะว่าให้เราเนี่ยทำการซื้อสายชาร์จที่มีราคาถูกและไม่ได้มาตรฐานมาใช้งานค่ะ เพราะหากเรานะคะเสียบสายชาร์จใช้งานไปแล้วนะคะ เราอาจจะถูกแฮ็กข้อมูลโดยไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ วิธีที่สามค่ะ หลีกเลี่ยงการเสียบสายชาร์จจากพอร์ตนะคะ ในรูปแบบต่างๆ ตามที่สาธารณะค่ะ เช่นห้างสรรพสินค้าค่ะ หรือว่าโรงแรมนะคะ หรือว่าตามสถานีโดยสารเป็นต้นค่ะ และไม่ควรยืมสายชาร์จของคนอื่นนะคะ มาใช้เด็ดขาดค่ะ เพราะหากสายชาร์จนั้นนะคะ ถูกฝังตัวส่งสัญญาณไร้สาย Access Point ไว้นะคะ แล้วเรานำมาเสียบเนี่ยเราก็อาจถูกแฮ็กข้อมูลได้ค่ะ ก็แนะนำค่ะว่าให้เรานะคะ ใช้สายชาร์จแท้และใช้สายชาร์จของตัวเองจะปลอดภัยมากที่สุดค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็น สาม วิธีป้องกันนะคะ ไม่ให้โดนแฮ็กข้อมูลจากสายชาร์จมือถือนั่นเองค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo dot T V ได้เหมือนเดิมค่ะ